เราก็มีเรื่องมาสารภาพแบบจริงใจและขอโอกาสอีกสักครั้งได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่งเนาะหลายวันอยู่ เพื่อนๆลดน้ำหนักด้วยกันก็ไม่รู้หายไปไหนไม่ตามไม่ดึงไม่ลากฉันเลย ก็เอาเป็นว่าเพิ่มมาสองโลแล้วกันเนาะเราจะไม่พูดถึงรายละเอียด ก็นั่นแหละ หกสิบแปด นะคะอ่ะอ่ะมาเริ่มกันใหม่ เริ่มกันใหม่ เริ่มใหม่ได้เสมอ นี่ยังไม่ผ่านเดือนหนึ่งเลยนะคะ มกรายังไม่ผ่านไปไหนเลย เสียงก็จะอู้อี้นิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้มุ่งมั่นกับการไปเดินมาก เดินวันละหนึ่งชั่วโมง เกือบทุกวันนะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ย เพื่อที่จะบอกว่าไปวิ่งไง เพราะฉันอยากวิ่งได้เนาะ ก็พยายามแบบว่าเออเริ่มวิ่งบ้าง ร้อยเมตร สองร้อยเมตร แค่นี้ก็ยังหอบนะ ก็วิ่งสลับเดินไปเรื่อยๆ สรุปว่าไม่ได้เวทเลยฉันไม่ได้เวทมาจะเดือนแล้วตั้งแต่ปลายธันวาที่แล้ว คือวันไหนตั้งใจจะเวทอ่ะก็คือเวทที่บ้านนะคะ ยังไม่เข้ายิมนะ ฉันตั้งใจว่าถ้ายังไม่มีร่องฉันจะยังไม่กล้าไปสมัครยิม เออนั่นแหละก็พอเราแต่งตัวพร้อมที่จะเวทลงไปข้างล่างแล้วปุ๊บเปิดเพลงฉันมารอเลยฮิปฮอปเอยอะไรเอยก็คือรอ แต่ว่าฉันก็ไปนั่งบนโซฟาแป๊บนึงเขี่ย TikTok แล้วมันเพลินอะเป็นอย่างนี้มั้งแต่ต้นปีก็คือฉันยังไม่ได้เวทเลย แล้วก็ให้เขาอ้างว่าเออเราก็ยังไปเดินอยู่นี่ว่าไปเดินกับทุกวันอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้ ไม่รู้ motivation ฉันหายไปไหน พอเราลดน้ำหนักมาสักพักหนึ่งฉันก็ลดมาหกเดือนกว่าแล้วเนาะตั้งแต่เออปีที่แล้วอ่ะ มันก็ลงมาประมาณนึง ซึ่งมันก็ไม่ได้อ้วนเหมือนแต่ก่อนเราก็รู้สึกดีแล้ว แต่ทีนี้มันจะรู้สึกดีไม่ได้ เพราะว่าเป้าของฉันคือฉันอยากสุขภาพดีไง ในเมื่อห่วงยางมันยังอยู่ที่เอวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เอาล่ะ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มเวทจริงจังแล้วนะ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้จะจ้างเทรนเนอร์แล้วนะ แต่ก็ไม่มีเงินไปจ้างเขาอีกแก คือจริงๆก็อยากมีโค้ชมีเทรนเนอร์มาคอยแบบกำกับอะไรอย่างนี้นะ เออแต่ก็นั่นแหละ ลองทำตัวเองไปก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะเวทตอนเช้า ฉันจดไว้เลย พรุ่งนี้จะเวทตอนเช้า อ่า ฉันก็โม้ไปเรื่อยกับข้าววันนี้นั้น เราก็ทำเป็นน้ำพริกทูน่านะคะ ทูน่าน้ำแร่ แล้วก็มีนึ่งปลากระพง อันนี้ก็คือแบ่งสองมื้อ มื้อเช้าจะเป็นไข่ต้มอย่างเดียวผักแล้วก็น้ำพริก มื้อกลางวันก็เป็นนึ่งปลาผักนึ่งไข่ต้ม แล้วก็มีฝรั่งด้วยหนึ่งลูก